อีกครั้งที่สนามมวยลุมพินี ภายหลังจากโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดในเมืองไทยของเราตั้งแต่เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงวันนี้ สิบสาม มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ที เคโอ เกียรติเพชรได้กลับมาแล้วครับ กลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ กลับมาพร้อมกับการอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะมวยไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก นะครับ แล้วก็จะอนุรักษ์ ส่งเสริมศิลปะมวยไทยของเราให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินสยามตลอดไป วันนี้จะมีการแถลงข่าวศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ที เคโอ เกียรติเพชร ร่วมกับแอปพลิเคชัน Go Sport ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ส่งสัญญาณไปต่างประเทศทั่วโลกได้ชม พร้อมๆกับพี่น้องคนไทย และก็เป็นแอปพลิเคชันคนไทยที่พัฒนาโดยคนไทยด้วยเทคโนโลยี Low Delay ที่ชมผ่านทางสัญญาณมือถือนะฮะพี่น้องต่างประเทศที่ชมผ่านมือถือ เสมือนหนึ่งท่านได้ชมภาพสดๆในสนามในประเทศไทยเลยทีเดียว ศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ที เคโอ เกียรติเพชร จะมีการถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก เอช ดี ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา วันนี้มี แขกผู้มีเกียรติร่วมงานแถลงข่าว ดังนี้นะครับ เรียนเชิญ คุณสิทธิรุตเสถียรจารุพงษาประธานบริหารบริษัท ดี ซี พี World จำกัด นะครับ ที่นั่งโต๊ะแถลงข่าวกราบเรียนเชิญครับ ตามด้วยโปรโมเตอร์มวยศึกเกียรติเพชรครับ คุณชุนเกียรติเพชรหรือว่าพีรพงษ์ธีระเดชพงศ์กราบเรียนเชิญครับ ท่านที่สามครับกรรมการผู้จัดการบริษัท เฟิร์สรีเทคจำกัดกราบเรียนเชิญคุณณัฐประพัฒน์สุภัสราโภคิน กราบเรียนเชิญครับ ท่านที่สี่ครับจากบริษัทชางไฮท่านเซียงเจียคันเจริญดีเวล็อปเมนต์ประเทศจีนครับ มิสเตอร์เสี่ยวเทียนอู กราบเรียนเชิญครับ ท่านที่ห้า มิสหยวนอี้ฉินครับ กราบเรียนเชิญด้วยครับ และท่านสุดท้าย กรรมการผู้จัดการบริษัทฮุยทงแคปิตอลดีเวล็อปเมนต์จำกัด มิสเตอร์ ริชาร์ดไป เรียนเชิญครับ ทั้งหมดหกท่านนี้คือแขกผู้มีเกียรติที่จะร่วมงานแถลงข่าวศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ที เค โอ ร่วมกับแอปพลิเคชัน Go Sport ของเรา ลำดับแรกรายละเอียดในเรื่องของแอปพลิเคชัน Go Sport ครับซึ่งจะมีการส่งสัญญาณไปต่างประเทศ ในการสนับสนุน ศิลปะมวยไทยของเราให้ดังไกลไปทั่วโลก รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็เรียนเชิญประธานบริหารบริษัท ดี ซี พี World จำกัดคุณสิทธิรุตเสถียรจารุพงษาจะได้กล่าวถึงรายละเอียดตรงนี้ครับ กราบเรียนเชิญครับ
ครับกราบสวัสดี ผู้สื่อข่าวนะครับทุกท่านทุกสำนักนะครับ ในนามของบริษัท ดี ซี พี World จำกัดนะครับ ผมในนามประธานบริหารบริษัท ดี ซี พี World มีความยินดีนะครับที่เราได้จะมีโครงการที่ นำมวยไทยนะครับเข้าไปสู่สายตาของคนชาวโลกทั้งทั้งโลกนะครับด้วยผ่านระบบแอปพลิเคชัน ชื่อ Go Sport นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาด้วยคนไทยนะครับเป็นบริษัทของคนไทยพัฒนาพัฒนาโดยเด็กไทยนะครับซึ่งเราใช้เทคโนโลยี เป็น low latency นะครับซึ่งมีความคมชัดแล้วก็ สัญญาณภาพรวดเร็วนะครับซึ่งจะทำให้ทางต่างประเทศนะครับได้ชมภาพหรือการแข่งขันชกมวยเนี่ยนะครับ สดๆเหมือนอยู่ในขอบสนามในเวทีเลยนะครับ ซึ่งทางบริษัทเองก็ยินดีแล้วก็ดีใจนะครับที่ มีทางโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนะครับซึ่งเป็นโปรโมเตอร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับโปรโมเตอร์ดีเด่นหกปีซ้อนนะครับ ให้ความ สนับสนุนในด้านคู่มวยของเรานะครับแล้วเราก็ จะมีแผนที่จะทำโครงการนี้นะครับให้ถึง อย่างน้อยๆก็คือประมาณสามปีนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับนั่นหมายความว่าแอปพลิเคชัน Go Sport ของเราจะได้มา ร่วมทำให้ศิลปะมวยไทยของเรานั้นดังไกลก้าวไกลไปยังทั่วโลกเพราะว่ายุคนี้มันยุคโซเชียลมีเดียนะครับชมการถ่ายทอดสดผ่านสัญญาณมือถือผ่านแอปพลิเคชัน Go Sport ซึ่งมีการเรียกว่า delay น้อยที่สุดนะฮะ น้อยมากนะครับเหมือนท่านชมได้สดๆขอบเวทีเลยทีเดียวนั่นคือรายละเอียดของแอปพลิเคชัน Go Sport ถัดจากนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดของมวยไทยของเราครับก็ต้องยอมรับว่ายุคนี้ ทางด้านโปรโมเตอร์ศึกเกียรติเพชรของเราได้ได้ รับการยอมรับจากมหาชน ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ ในการเป็นโปรโมเตอร์มวยที่จัดมวยที่พี่น้องชื่นชอบวันนี้รายละเอียดเกี่ยวกับมวยทั้งหมดของศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ที เค โอ เกียรติเพชร เราจะได้ทราบจากโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรเลยกันเลยนะกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดี สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน สำหรับผมแล้วก็รู้สึกว่า เป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งครับ ที่ทางบริษัทโกโซเชียล ได้ยื่นมือเข้ามาร่วมมือสนับสนุนกีฬามวยไทยของเรานะฮะ โดยเฉพาะครั้งนี้ก็คุณ สิทธิรุตก็ถือว่าเป็นคนในวงการมวยเช่นกันนะก็ มีความรักสามัคคีเห็นแล้ววงการมวยต้องก้าวไกลไปกว่านี้มากจึงได้นำบริษัทโกโซเชียลเข้ามาร่วมมือกับทางผมเพื่อว่าระบบ ให้มันไปกว้างไกลสู่ สากลให้ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์สำหรับมวยไทยก็คือหนึ่งนักมวยจากอัตราค่าค่าตัวหรืออะไรอาจจะน้อยนะอาจจะไม่มากเท่าที่ควรนะเพราะเราต่อยอยู่ในประเทศในเมื่อมีโกโซเชียลส่งไปไกลๆเนี่ย อนาคตต่อๆไปว่าต่างชาติอาจจะมาติดต่อนักมวยของเราไปต่อย แล้วในเมื่อไปต่อยต่างชาติได้ผมคิดว่าอัตราค่าตัวของนักมวยเราก็ ต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอนอาจจะเป็นสามสี่สามแสนสี่แสนก็ได้ในอนาคตข้างใกล้ ส่วนเทรนเนอร์ของเราส่วนที่จะได้รับก็คือ เป็นผลพวงจากการที่ว่าถ่ายทอดมวยไทยไปต่างชาติแล้วเขาก็จะรู้จักมวยไทยของเรามากขึ้นก็อาจจะมีการสร้าง เวทีบ้างหรือว่าสร้างค่ายในต่างต่างประเทศบ้าง หลังจากนั้นก็ต้องมาจ้างคือเทรนเนอร์ของเราซึ่งมีความรู้ความสามารถไปในด้านมวยไทยไป ไปช่วยติวช่วยอะไรให้นะและสิ่งที่ต่อมาที่จะได้รับก็คือ บริษัทห้างร้านซึ่งมี ระบบการใครก็ว่าทำอุปกรณ์ที่ที่เข้มแข็งและถูกต้องตามหลักของมวยไทยก็จะได้รับผลประโยชน์อันนี้ด้วย จะเห็นว่าเป็นภาพที่ดีสำหรับวงการมวยโดยแท้จริงนะ ส่วนตัวโซเชียลนั้นผมก็ต้องยอมรับว่าในเมื่อมาร่วมงานกันแล้วทางผมก็ เป็นผู้ดูแลในด้านคู่มวยทางบริษัทเรานะ ผมก็ขอยืนยันด้วยศักดิ์ศรีของเกียรติเพชรนะก็จะสร้างสิ่งที่ดีๆสู่สังคมมวยไทยในประเทศไทยและและครั้งนี้ได้มีโอกาสไปถ่ายทอดไปต่างประเทศผมก็ขอยืนยันว่า ผมจะปฏิบัติหน้าที่ของผมและบริษัทของผมให้อย่างดีที่สุดดำรงไว้ซึ่งคำว่าศิลปะมวยไทยให้ไปสู่ โลกกว้างให้ได้นะขอบคุณครับ
ครับ ก็เชื่อแน่ครับศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ที เค โอ เกียรติเพชรของเรานอกจาก พี พี ที วี ช่องสามสิบหก เอช ดี ถ่ายทอดสดแล้วเราได้รับ สัญญาณที่ส่งไปต่างประเทศของ Go Social Go Sport นี่ฮะ น่าจะต่อยอดและก็น่าจะทำให้ ศิลปะมวยไทยของเราดังก้าวไกลไปทั่วโลกจริงๆคู่มวยที่จะ ทำการแข่งขันในวันนี้ครับคู่แรกอลิฟสอเดชพันธ์จะชกกับเพชรรุ่งเพชรเจริญคู่ที่สองบอยอุบลสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนกับสิงหาเล็กสอโชคมีชัยทองพูนเพชรปตอกับราชเดชเทียนมวยไทยจะเป็นคู่ที่สามและคู่เอกวันนี้ก็จัดไว้สุดยอดนะครับระดับแชมป์ทั้งคู่สองคมบางกอกอะไหล่ยนต์จะเจอกับวันชนะนอนนริศรนี่คือคู่มวยที่จัดในช่วงของถ่ายทอดสดของการถ่ายทอดสดศึกท่อน้ำไทยลุมพินีทีเคโอเกียรติเพชรในวันนี้นะครับ ลำดับต่อไป กราบเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัท First Retech จำกัดครับได้กล่าวถึงรายละเอียดในการแถลงข่าวในวันนี้ครับกราบเรียนเชิญคุณณัฐประภัสสุภัสราโภคินครับกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ในนามของบริษัท เฟอร์รี่เทค จำกัดนะคะเอ่อทางบริษัทรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะคะ ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ สู่เอ่อทั่วโลกนะคะ ได้เห็นเอ่อถึง เอ่อคุณค่าและศิลปะของเราเอ่อทางบริษัท เฟอร์รี่เทค ได้มีโอกาสนะคะ ได้เข้าสู่โครงการตรวจคัดกรองเอ่อตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันและเฝ้าระวังเอ่อโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในเอ่อภาวะปัจจุบันขนาดนี้นะคะ ทางบริษัทได้มีส่วนสนับสนุนในการตรวจคัดกรอง แล้วก็มีกระบวนการการตรวจคัดกรองตามมาตรฐานตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้อนุมัติแล้วกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ทั้งหมดในการส่งเสริมตรงนี้ แล้วก็เอ่อทางบริษัท ดี ซี พี และทางบริษัท เฟอร์รี่เทค กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากที่ได้ให้เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับท่านกรรมการบริษัท First Retech จำกัด ลำดับต่อไปครับ ท่านมาจากประเทศจีนครับจากบริษัทชางไฮท่านเซียงเจียคัน เจริญดีเวล็อปเมนต์ประเทศจีนครับ เรียนเชิญมิสเตอร์เสี่ยวเทียนอูครับ
Thanks. Good afternoon. Uh, we are very happy to have opportunity to make a cooperation with the T C, T C P World. Uh, we believe uh, we can make a cooperation in the future because we like Thai culture and Thai Muay Thai. Muay Thai is the unique uh, spirit of Thai culture, and we have uh, uh, we need the resources, uh, and the T C P World can provide the resources we need. We can develop in Chinese market, and we, we can, um, so we believe we can cooperate uh, in many, many fields in the future, and uh, we are very happy and very thanks for our uh, opportunity for this cooperation in the future. Thanks.
ครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ถือว่า ท่านมาไกลครับจากประเทศจีนมาร่วมสนับสนุนรายการตรงนี้แล้วก็เชื่อแน่ว่ามวยไทยของเราคงจะก้าวไกลไปสู่ ตลาดในประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งครับโดยเฉพาะโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรของเราท่านก็ นำศิลปะมวยไทยไปบ่อยครั้งนะครับทำให้มวยไทยของเรานี่ก็ดังไกลไปถึงประเทศจีนมา มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญมิสหยวนอี้ฉินครับจากชางไฮท่านเสียงเจียอีกท่านหนึ่งครับกราบเรียนเชิญครับ
你帮我翻译，我说中文。我是那个上海太行家文化发展公司的总裁，今天来到这里很高兴。呃，
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้บริหารของบริษัท上海田响街เอ่อมหาชนจำกัดค่ะ
呃，我相信我们公司跟 T C B World 在各方面有很深入的合作。
ดิฉันมีความเชื่อว่าบริษัทของเราจะสามารถที่จะทำธุรกิจกับบริษัท ดี ซี พี ได้อย่างราบรื่นค่ะ
呃，在各方面我们资源共享，呃，实现双赢。将来我们一定努力一起发展。谢谢大家。
ดิฉันคิดว่าในอนาคตทางบริษัทของเราที่ไม่ว่าจะเป็น Product อะไรก็ตามที่เราทำออกมาค่ะ เราสามารถที่จะพัฒนาร่วมกันได้ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับมิสหยวนอี้ฉินนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่ได้มาร่วมงานกับศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ที เค โอ หลายบริษัทเลยทีเดียวครับ อีกบริษัทหนึ่งครับ เป็นท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทฮุยทงแคปิตอลดีเวล็อปเมนต์จำกัดครับ เรียนเชิญมิสเตอร์ริชาร์ดไปครับ
ครับสวัสดีครับผมริชาร์ดไปที่ผู้ชำนาญการด้านสื่อสารมวลชนและการตลาดนานาชาตินะครับ คือตามความจริงถ้าพูดถึงว่ามวยไทยคือสิ่งที่ทั่วโลกเนี่ยมีความสนใจแล้วก็เผยแพร่มายาวนานแล้วครับ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคือในการที่จะแข่งขันกันเนี่ยส่วนใหญ่คือเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ แต่เนื่องจากปัจจุบันนี้เทคโนโลยีกับเรื่องแพลตฟอร์มที่ Go Sport สามารถที่จะเผยแพร่ไปได้ถึงทั่วโลก เพราะฉะนั้นประเทศต่างๆที่มีอยู่ทวีปอเมริกาอาทิเช่นบราซิล อาร์เจนตินา แคนาดา ยู เอส ไม่ว่าเป็นตะวันออกกลางที่อยู่ซาอุ ดูไบ คูเวต แม้กระทั่งแอฟริกา ทวีปแอฟริกา แม้กระทั่งรัสเซีย จีนเนี่ยมีการที่จะถ่ายทอดไปถึง Real time ได้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์มากๆนะครับ แม้กระทั่ง การที่จะเป็น นักศึกษานักเรียนที่อยู่ในต่างแดน ที่จะอยากเรียนรู้มวยไทยที่เป็นป้องกันตัว เราก็สามารถที่จะสร้างบุคลากรมาแล้วก็ส่งไปฝึกสอนแล้วอาจจะเป็นเผยแพร่ไปได้ถึงทั่วโลกได้เลย เพราะฉะนั้นงานนี้คือมีแต่ได้คือได้นะครับ ที่เป็นขอแสดงความยินดีที่วันนี้เราไปถึงทั่วโลกได้ของมวยไทย คือเป็นกีฬาไทยเป็นประเทศไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือครับขอบคุณมิสเตอร์ริชาร์ดไปด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ทีเคโอของเราจะได้ต่อยอดไป ทั่วโลก ในอนาคตอีกหลายๆด้านเลยทีเดียวหลายๆทางเลยทีเดียวครับ ในช่วงนี้ แนะนำพิธีกรที่เป็นผู้บรรยายมวยในรายการศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ทีเคโอเกียรติเพชร มีด้วยกันสามท่านนะครับ คุณสมจิตจงเจ้าหอนะขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยครับ ที่จะมาร่วม สร้างผลงานตรงนี้ครับ คุณสมจิตจงเจ้าหอ แล้วก็น้องแชมป์อีกคนหนึ่งครับ พร้อมทั้งกับผมแกละถอรหัส ร่วมเป็นพิธีกรบรรยายตรงนี้ และ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติอีกสิบท่านนะครับ แขกผู้มีเกียรติอีกสิบท่านนะครับ เรียนเชิญด้านหน้าร่วมถ่ายรูปด้วยนะครับคุณพิสิทธิ์ คุณพสิทธิ์อัจฉริยสวัสดิ์นายกสมาคมการค้าผู้ประกอบการเคเบิลทีวีเรียนเชิญครับ ท่านที่สองคุณปราโมทเจริญภักดีกรรมการบริหารบริษัท Next Group จำกัด ท่านที่สามคุณอัศพลบุญยเกียรติ ไม่ได้มานะคุณอัศพลบุญยเกียรติครับท่านที่สี่คุณณัฐวีชเวงศักดิ์สงคราม กรรมการบริหารบริษัทอิสระเสรีจำกัดครับ เรียนเชิญเลยนะครับด้านหน้าเลยนะครับ คุณเวชวันคุณเวชยันตัน ตัสมา ซี ที โอ บริษัทอิสระเสรีจำกัดอีกท่านหนึ่ง คุณกฤติภาสจุลเจือญาติครับ ผู้จัดการบริษัท Wireless Wealthy จำกัด อยู่ไหมครับ อยู่นะเรียนเชิญด้วยนะครับ คุณจักรพันธ์สาตุ้มครับกรรมการผู้จัดการบริษัท First Detect จำกัด คุณนพพรหนูแย้มครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท ดี ซี พี World จำกัด ท่านที่เก้าคุณ กิจพลประเสริฐวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัท ชุนวูประเทศไทยจำกัดครับเรียนเชิญด้วยนะครับและท่านสุดท้ายดรอรรถสิทธิ์ตันติวิรัชกุล คณะกรรมการบริหารหลักสูตร การบริหารสินทรัพย์ดิจิทัลจำกัด โอเคนะครับ ครับ นี่คือ ผู้ที่ให้การสนับสนุนกับรายการตรงนี้ เข้ามาร่วมเป็นเกียรติในงานแถลงข่าวในวันนี้ครับเพื่อถ่ายรูปร่วมกันในตรงนี้ด้วยนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับ เรียนเชิญ ประธานบริหารบริษัท ดี ซี พี World จำกัดได้กล่าวสรุปอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญคุณสิทธิรุตเสถียรจารุพงษาครับ
ครับก็ขอกราบขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทางบ้านนะครับแล้วก็ทาง บริษัทที่เป็นคู่ค้าที่ได้เข้ามาร่วมในในวันนี้นะครับแล้วก็ที่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะครับก็ขอบคุณนะครับท่าน ท่านป๋าชุ้นนะครับป๋าชุ้นของเรานะครับที่ให้การสนับสนุนของเราด้วยดีมาตลอดนะครับแล้วก็ ทางเราก็จะ ทำโครงการนี้นะครับให้ถึงให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ
ครับ
ก็หวังเป็นยิ่งว่า พี่ๆน้องๆสื่อมวลชน ที่ร่วมงานแถลงข่าวศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ที เค โอ ในครั้งนี้ ร่วมกันเผยแพร่ข่าวงานแถลงข่าวในวันนี้ ให้ มีรักแฟนมวย ได้รับทราบกันต่อๆไป นะครับขอขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ครับ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนพี่ๆน้องๆอยากจะถามอะไรตอนนี้ก็ยัง สงสัยถามได้นะครับ ศิลปะมวยไทยของเราให้ดังไกลไปทั่วโลกรายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็เรียนเชิญประธานบริหารบริษัท ดี ซี พี World จำกัด ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ ในการเป็นโปรโมเตอร์มวยที่จัดมวยที่พี่น้องชื่นชอบวันนี้รายละเอียดเกี่ยวกับมวยทั้งหมดของศึกท่อน้ำ